ใจ โซ่ เลือเอ้ยเฮียเกือบตก
จะมาฉันไร ลองคิดทบทวนเรื่องราวที่เจ็บวันเวลา
เนี่ยดิเฮ้ยเข้ามาเลย
ความทรงจำ
skeleton
เก็บเรื่อง ราวเราไว้ในใจ
step movement แบบเทพๆอุ้ยเฮีย movement movement
ดอกไม้ที่เราสองคนเคยร่วมกันปลูกแล้วเธอที่เรา
movement movement ไปเอาแล้วมาอยู่แล้ว
สองคนเคยทอด
เฮียโอ้
เธอนั้น
ยเผาหัวใจแล้วไอ้สัส
ไปเธอนั้น
อย่ามายุ่งกับกู
เธอนั้นมัน
ไป
ได้ไหม
อ้าว
วันที่ฉันความสุข
อ้าวอย่ามายุ่งกับกู อย่ามายุ่งกับกู
ฉัน เรา ซาบซึ้งและตึง
อย่ามาจับสู้เลยตอนนี้
เอากอดที่เธอเคยให้รอยจูบบนรอยยิ้มของเธอ
ไม่ใช่ มันรอยยิ้มอะไรอ่ะ
ยังจำมาจนถึงวันนี้
มันใช่เวลาไหมกูจะตายหายแล้วเนี่ยไอ้สัตว์เอ้ย
ดอกไม้ที่
แล้วดอกไม้อะไรไม่ใช่เวลาดอกไม้มีเยอะแยะ
ไว้ที่อยู่กับเธอดอกไม้ที่เธอ
ไปหาที่ร้าน
เก็บไว้ทุกทิ้งและสุข ไว้เพื่อคอยเตือน
มึงนี่รอจะร้องเพลงไปสอนกูเลยไอ้สัตว์กูจะตายหายแล้วเนี่ยมึงเข้าใจบ้างไหม
ว่าฉันจะรักใครไม่ได้
มึงอะไรขายไม่ได้มึงยังไม่มีแฟน ขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม
ความ
เลคุงนะครับถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์หรือ Subscribe ด้วยวันนี้ลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย
หยุดหัวใจก็คือ